จังหวัดสงขลาถือเป็นจังหวัดที่มีความหลากหลายในด้านการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ความเป็นเอกลักษณ์ของเมืองเก่าสงขลา และอื่นๆอีกมากมาย ทำให้มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก เดินทางมาท่องเที่ยว โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย สิงคโปร์ และอินโดนีเซีย เพื่อให้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลา สามารถสร้างรายได้ทางเศรษฐกิจให้กับจังหวัดและประเทศอย่างยั่งยืน จังหวัดสงขลา โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลา จึงได้จัดทำโครงการเพื่อสร้างการรับรู้ และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลา เพื่อให้จังหวัดสงขลาเป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมากยิ่งขึ้น สำหรับการดำเนินงานโครงการส่งเสริมการประชาสัมพันธ์และการตลาดด้านการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลา กลุ่มนักท่องเที่ยวเฉพาะ มีรูปแบบและรายละเอียดในการดำเนินงาน ดังนี้ กิจกรรมฝึกอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชนท่องเที่ยวจังหวัดสงขลา มีกลุ่มเป้าหมายคือ ผู้นำหรือผู้แทนชุมชนท่องเที่ยวจังหวัดสงขลา ตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องจำนวน สี่สิบ คนโดยมีวิทยากร ผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพท่องเที่ยวชุมชน มาถ่ายทอดประสบการณ์ต่างๆ ได้แก่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์การุณันท์ รัตนแสนวงศ์ อาจารย์ผู้มีประสบการณ์ในการเป็นวิทยากรชุมชนท่องเที่ยวณวัดวิถี ในหลายๆ จังหวัด เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และนาวาอากาศตรี ดอกเตอร์สหัสชัย มหาวีระ วิทยากรผู้มากประสบการณ์ในด้านชุมชนท่องเที่ยว โดยวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้เชิญกลุ่มเป้าหมายทั้ง สี่สิบ คน เข้ารับฟังการบรรยายจากวิทยากรทั้งสองท่าน ในหัวข้อการเตรียมความพร้อมให้เป็นชุมชนท่องเที่ยว และการบูรณาการการท่องเที่ยวในชุมชน พร้อมทั้งยังได้ทำเวิร์กช็อปเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านการท่องเที่ยวของ สิบหก อำเภอ ณ โรงแรมราชมังคลาสงขลาเมอร์เมด กิจกรรมศึกษาดูงานชุมชนท่องเที่ยวต้นแบบในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งได้เดินทางไปศึกษาดูงานยังจังหวัดภูเก็ต โดยได้เข้ารับฟังการบรรยาย และเรียนรู้เรื่องการบริหารจัดการการท่องเที่ยวชุมชน ณ ชุมชนท่องเที่ยวเมืองเก่าภูเก็ต ซึ่งเป็นย่านเมืองเก่า ที่ยังคงรักษาสถาปัตยกรรมโบราณ แบบชิโนโปรตุกีสไว้ให้ได้สัมผัส ทั้งยังมีรูปแบบวัฒนธรรมเฉพาะที่เรียกว่าเพอรานากันเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีให้เลือกหลากหลายอารมณ์ ชวนต้องมนต์เสน่ห์ของเมืองเก่าภูเก็ต จากนั้นเดินทางไปศึกษาดูงานชุมชนท่องเที่ยวแหลมสัก จังหวัดกระบี่ ซึ่งชุมชนแหลมสัก เป็นชุมชนที่มีเอกลักษณ์ของการหลอมรวมหลายวัฒนธรรม คือชาวพุทธ จีน และอิสลาม ที่สามารถอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืน จนได้กลายเป็นจุดเด่นของชุมชน ที่ใครต่อใครได้มาสัมผัสแล้วจะหลงรักอย่างแน่นอน ที่นี่ยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีความงดงาม และสามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีอีกด้วย ซึ่งผู้นำชุมชนทุกท่านที่เข้าร่วมศึกษาดูงาน ล้วนได้รับความรู้ในด้านการจัดการท่องเที่ยว และนำมาปรับใช้ยังชุมชนของตนเองได้ พร้อมทั้งยังได้จัดกิจกรรมทดสอบศักยภาพ เส้นทางการท่องเที่ยวเชื่อมโยง แหล่งท่องเที่ยวหลักและแหล่งท่องเที่ยวชุมชน เป็นเวลา สาม วัน สอง คืน ในวันที่ เจ็ดถึงเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ จังหวัดสงขลา โดยเชิญผู้ประกอบการท่องเที่ยวทั้งในและต่างจังหวัด ผู้ประกอบการท่องเที่ยวต่างภูมิภาค ผู้แทนจากอพท.สื่อมวลชน หน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานภาคเอกชน หน่วยงานภาคการศึกษา ผู้แทนสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมทดสอบเส้นทางในเมืองเก่าสงขลา เกาะยอ อำเภอสิงหานคร อำเภอสทิงพระ และอำเภอบางกล่ำ เช่น เส้นทางท่องเที่ยวทะเลสาบสงขลา เส้นทางท่องเที่ยวเชิงศรัทธาหลวงปู่ทวดเป็นต้น และเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาในหลากหลายรูปแบบ โครงการยังได้ผลิตแผ่นพับแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจทั้ง สิบหก อำเภอ แผ่นพับเส้นทางการท่องเที่ยวในจังหวัดสงขลาจำนวน สิบ เส้นทางที่โดดเด่นน่าสนใจยิ่ง ทั้งแหล่งท่องเที่ยวหลักเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวรอง สู่แหล่งท่องเที่ยวชุมชน คู่มือประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว แผนที่ท่องเที่ยว และผลิตวีดิทัศน์เส้นทางการท่องเที่ยว ห้า เส้นทาง
พี่ หนักไหมเนี่ย เห็นแบกมานานแล้วนะ เดี๋ยวลองสิ โอ้โห หนักมากไม่ไหวเลยนะเนี่ย
จ๋าชอบการเดินทางค่ะ เพราะการเดินทางทำให้จ๋าได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ได้ท่องโลกกว้าง วิดีทัศน์ภาพรวมการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาที่รวบรวมทุกอรรถรสการท่องเที่ยวในจังหวัดสงขลาไว้อย่างครบถ้วน
ฮัลโหลสวัสดีครับไอ้บ่าว เดี๋ยวผมจะลงไปแอ่วที่บ้านอ้ายสักติ๊ดนึงครับ ไอ้บ่าวเป็นไกด์พาผมแอ่วได้ก็ครับ
ได้เลยได้เลย เดี๋ยวเราเจอกันน้องบ่าว
ทั้งหมดนี้คือเครื่องมือในการพัฒนาศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้านการท่องเที่ยวที่จะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้เป็นที่รู้จักเป็นจุดมุ่งหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทุกคนสู่การพัฒนาท่องเที่ยวที่ยั่งยืนกับที่นี่จังหวัดสงขลาเที่ยวช้อปชิมเช็คอินสงขลา